สวัสดีครับผมสมยศใจมูลนะครับ วันนี้อยากจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องขนาดถังน้ำรองรับการระบายไอแอมโมเนียจากวาล์วนิรภัยนะครับ ว่าควรมีขนาดเท่าไหร่นะครับ ปัญหาเนี่ยครับเป็นปัญหาที่วิศวกรตรวจสอบเนี่ยเข้าไปโรงงานแล้วมักจะเจอปัญหานี้เป็นประจำนะครับ บางโรงงานเนี่ยก็ไม่มีถัง บางโรงงานก็ถังเล็ก บางโรงงานก็มีการต่อรองว่าพื้นที่ไม่มีจะใช้ถังขนาดเท่านี้แล้ว มันใหญ่ไปหรือเปล่าลดได้ไหมนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าถังน้ำเนี่ย มันจะต้องมีเท่าไหร่นะครับ มันถึงและถ้าไม่มีพื้นที่จริงๆเนี่ยครับมันลดได้ไหมวิธีลดมันลดกันยังไงนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับ อย่างแรกเนี่ยครับเรามาทำความเข้าใจก่อนว่าไอ้ถังน้ำเนี่ยครับมันอยู่ตรงไหน ปกติแล้วนะครับ วาล์วนิรภัยเนี่ยมันจะมีการต่อท่อย่อยมารวมกันนะครับ เข้าสู่ท่อเมน ท่อเมนเนี่ยครับก็เราเรียกว่าท่อระบายหลัก เรามักจะต่อท่อระบายหลักเนี่ยครับไปอยู่นอกอาคารนะครับ แล้วก็จุ่มปลายท่อลงถังน้ำ อย่างในภาพแรกเนี่ยครับก็จะเป็นการต่อท่อระบายจากถังแยก สารทำความเย็นนะครับ หรือ accumulator ของเครื่องทำน้ำแข็งหลอดนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยครับก็จะเป็นการต่อท่อออกจากถังแยกน้ำมันนะ ถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวอย่างภาพของการต่อท่อระบายออกจาก ถังแยกน้ำมันของ Oil Separator นะครับ ถัดไปนะครับก็เป็นตัวอย่างการต่อท่อ ออกจากวาล์วนิรภัยของ Evaporative Condenser นะครับ ซึ่ง ถ้าเราสังเกตดูในภาพเนี่ยครับ เราจะเห็นว่า มันจะมีการต่อมาที่ท่อรวมนะครับ ซึ่งปลายท่อเนี่ย ที่อยู่ในภาพเนี่ยครับ ทางผู้รับเหมาติดตั้งเนี่ยก็จะเดินรอยไว้นะครับ ปกติเนี่ยครับ จะเป็นหน้าที่ของท่านเจ้าของกิจการโรงงานนะครับ ที่ท่านจะเอาถังเนี่ยครับ มาต่อจากท่อตัวนี้ที่เขาเดินรอยไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวอย่างนะครับขนาดถังนะอันนี้เป็นภาพที่ผมถ่ายมาจากตอนที่ผมไปดูงานที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็จะเป็นขนาดถังน้ำรองรับการระบายไอแอมโมเนียจริงๆนะครับ ถังนี้จะเป็นถังใหญ่เลยนะครับ ทรงกลมสูง ของโรงงานผลิตเครื่องทำน้ำแข็งหลอดที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ อันนี้เขาก็มีการใช้แล้วก็ติดตั้งจริง คราวนี้เรามาดูกฎหมายของเราก่อนนะครับว่ากฎหมายของเราเนี่ยครับมีการกำหนดไว้อย่างไรบ้างนะครับ จากกฎกระทรวงกำหนดมาตรการความปลอดภัยเกี่ยวกับระบบทำความเย็นที่ใช้แอมโมเนียเป็นสารทำความเย็นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยครับ มีการพูดถึงเรื่องนี้ไว้ที่หมวด เก้า นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการควบคุมการปล่อยมลพิษนะครับ ระบุว่า กรณีที่ท่านระบายไอแอมโมเนียผ่านน้ำนะครับ ท่านจะต้องใช้น้ำอย่างน้อย แปดจุดสามสี่สี่ ลิตร ต่อการระบายไอแอมโมเนีย หนึ่ง กิโลกรัมนะครับไอ้นี่คือ keyword ของเขา ทีนี้มาดูมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับ มกสามศูนย์สองสาม นะครับ ขีดสองห้าสองหกหกสาม นะครับ ก็มีการระบุเรื่องนี้ไว้เหมือนกันนะครับ ในหัวข้อ สี่จุดห้าจุดสาม ระบุว่า จะต้องใช้น้ำ แปด กิโลต่อแอมโมเนีย หนึ่ง กิโล ซึ่งสามารถใช้ระบายได้ภายในระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมง นะครับ โดยคิดจาก อุปกรณ์ระบาย ที่มีอัตราการระบายที่มากที่สุดนะครับ keyword ของมกเนี่ยต่างจากกฎหมายตรงไหนนะครับ ต่างกันตรงที่ว่า มกเพิ่ม ระยะเวลาในการระบายจากวาล์วนิรภัยไว้ด้วยนะครับ หมายถึงว่า ขนาดถังนะครับ จะต้องมีขนาดเป็นไปตามระยะเวลาที่วาล์วนิรภัยเปิด ตัวอย่างเช่น ถ้าวาล์วนิรภัยเปิด สอง นาที ขนาดถังก็เล็ก วาล์วนิรภัยเปิด ห้า นาที ขนาดถังก็ใหญ่ วาล์วนิรภัยเปิด สามสิบ นาทีก็จะใหญ่ขึ้น วาล์วนิรภัยเปิด หกสิบ นาทีก็จะใหญ่มากนะครับ คือมาตรฐานมกเนี่ยกำหนดไว้ว่าต้องมีขนาดรองรับได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า อ้าว วาล์วนิรภัยเนี่ย มันเปิดถึง หนึ่ง ชั่วโมงเลยเหรอนะครับ อันนี้อยากจะแชร์นะครับว่ามีกรณีศึกษาในประเทศไทยนะเมื่อปีที่แล้วนะครับของโรงงานผลิตอาหารชั้นนำของประเทศไทยด้วยนะ วาล์วนิรภัยนะครับมีการเปิดถึง สี่สิบห้า นาทีนะครับถึงจะเข้าระงับเหตุได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีกรณีศึกษามาแล้วนะครับในประเทศไทย ทีนี้เรามาดูมาตรฐาน ไอ ไอ เอ อาร์ กันบ้างนะครับ ในมาตรฐาน ไอ ไอ อาร์ สอง นะครับปี สองพันสิบสี่ เนี่ยครับก็มีการพูดถึง ปริมาณน้ำที่ต้องใช้สอดคล้องกับมาตรฐานมก.ของบ้านเราเหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านเป็นวิศวกรนะครับท่านจะให้คำแนะนำขนาดถังนะครับ ท่านก็สามารถดูรายการคำนวณนะครับขนาดถังตามขนาดวาล์วนิรภัยได้นะครับใน คู่มือควบคุมระบบทำความเย็นของกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับมันมีการกำหนดไว้อยู่ในภาคผนวกงองูนะ ตัวอย่างนะครับที่ผมเอามาแสดงให้ท่านดูนะ เป็นตัวอย่างวาล์วนิรภัยตัวที่ใหญ่ที่สุดของเครื่องทำน้ำแข็งหลอดนะครับกำลังการผลิตหนึ่งร้อยตันต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับซึ่ง ถ้าเราลองคำนวณแล้วเนี่ยครับ ถ้าให้ถังรองรับการระบายแอมโมเนียหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะต้องใช้ถังน้ำประมาณสิบคิวนะครับตามภาพ เรื่องนี้ครับ เราก็มีแนวทางการตรวจสอบไว้ให้กับวิศวกรตรวจสอบนะครับ ของโครงการอบรมของสมาคมเครื่องทำความเย็นไทยนะครับ เรามีแนวทางให้กับวิศวกรตรวจสอบแบบนี้นะครับ เนื่องจากกฎหมายเนี่ยครับไม่ได้กำหนดระยะเวลาของการเปิดวาล์วนิรภัยไว้ในกฎหมายนะครับ ดังนั้นเนี่ยแนวทางตรวจสอบเราที่อบรมเนี่ยครับ จึงให้แนวทางวิศวกรตรวจสอบไว้สองแนวทางนะครับ แนวทางที่หนึ่งวิศวกรตรวจสอบสามารถใช้มาตรฐานอ้างอิงได้เลยนะครับก็คืออิงตามมกหรือ ไอ ไอ อาร์ ได้เลยนะครับว่าถังต้องมีขนาดรองรับ การเปิดของวาล์วนิรภัยหนึ่งชั่วโมงนะครับใช้ข้อนี้ได้ทันที หรือนะครับกรณีที่โรงงานเนี่ยมีพื้นที่จำกัดมากนะครับวิศวกรตรวจสอบเนี่ยไปตรวจแล้วนะครับ ไม่สามารถหาพื้นที่ติดตั้งถังขนาดใหญ่ได้นะครับพื้นที่จำกัดมากเนี่ย มันก็มีวิธีลดขนาดถังลงมานะครับโดยเราให้แนวทางไปดังนี้นะก็คือว่า ถ้าโรงงานนะครับมีมาตรการเพิ่มเติมเช่นนะครับมีการติดตั้ง แอมโมเนีย detector หรือตัวสอบตัวอุปกรณ์ตรวจไอระเหยที่ปลายท่อระบายหลักนะครับ แล้วมีการซ้อมแผนฉุกเฉินนะครับแล้วมั่นใจว่าสามารถหยุดเครื่องจักรได้ในระยะเวลาสองนาทีนะครับ ถ้าเขาสามารถแสดงให้ท่านเห็นนะครับมี ดับเบิลยู ไอ มีคลิปวิดีโอให้ท่านดูหรือแสดงให้ท่านดูได้เลยว่า พอมีการแจ้งเตือนปุ๊บเขาเข้าหยุดเครื่องได้ภายในสองนาทีเนี่ย ขนาดถังเนี่ยครับของเครื่องตามตัวอย่างของเครื่องทำแข็งร้อยตันเนี่ยก็สามารถลดลงได้เหลือประมาณสักสามร้อยลิตรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับวิศวกรตรวจสอบจะต้องลอง ทำถามนะครับลองถามเขาว่า เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าวาล์วนิรภัยตัวไหนเปิดหรือตัวไหนปิดนะครับ อันนี้ท่านต้องลองสุ่มถามเขานะครับซึ่งมันมีเทคนิคในการตรวจสอบอยู่นะ ถ้าใครเรียนหลักสูตรนี้ก็จะรู้ว่ามันมีเทคนิคง่ายๆยังไงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับวิศวกรตรวจสอบสามารถเลือกแนวทางตรวจสอบได้ทั้งข้อหนึ่งหรือข้อสองก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางให้ทางวิศวกรตรวจสอบและก็ท่านเจ้าของโรงงานต่างๆนะครับได้เป็นข้อมูลในการกำหนดขนาดถังน้ำที่จะติดตั้งในโรงงานของท่านนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ